002002 จอห์นวิกเรียกง่ายๆว่าเราก็โดนตามฆ่าดักฆ่าไว้อยู่ดีอย่างที่บอกครับ สวัสดีครับผมโซโคบวันนี้ผมก็จะมา ตีเรดครับผมตีเรดเด็กกับเพื่อนๆในเซิร์ฟเวอร์ Lineage2 Asia Lineage2 Asia อย่างที่เรารู้กันครับว่ามันค่อนข้างโหดหินเขาต้องการจำลองให้เรากลับไปเหมือนสมัย C1 C2 นะดังนั้นการเก็บเลเวลจะค่อนข้างช้ามากแปรผันตรงกับอุปกรณ์ถ้าเกิดเราอุปกรณ์เราดีเรามีของ top ตลอดเรามีกระสุนใช้ตลอดเราก็เก็บเลเวลได้ไวครับ1-30จะไม่ใช่เรื่องยาก แต่ถ้าเกิดคุณตีมอนแบบไม่ใช้กระสุนแล้วก็ใช้ของ non-gate เถื่อน มันจะเป็นอะไรที่เหนื่อยมากๆหนึ่งในทางลัดทางนึงที่สามารถแก้ไขได้ก็คือการตีเรส อันนี้ผมก็มาตามที่เขาตะโกนรับอันนี้เขาก็ตะโกนรับทุกวันอยู่เนาะหลายคนอยู่ อย่างน้อยๆวันละครั้งน่าจะหาได้ เป้าหมายที่เราจะไปก็คือสัตว์ร้ายแก้วโมลาอยู่ที่ดักที่รังแมงมุมของ Dark Elf นั่นเอง ก็เป็นตัวที่น่าจะอ่อนที่สุดในเกม <laughs> ที่เป็นเรสที่จัดว่าอ่อนที่สุดในเกม3ตัวที่ผมยกให้ก็จะมี สัตว์ร้ายแก้วโมลานี่ number one ใช้ของอะไรก็ตีค่อนข้างได้อยู่ตัวที่2ก็จะเป็นแรดแมน แรดแมนหลายคนอาจจะแย้งว่ามันมีตัวฮิลนะมันยิงเวทได้ใช่ แต่ถ้าเกิดเรามีประดับที่ดีหน่อยนึงแล้วก็ตัวฮิลความจริงเราเลี้ยงไม่ได้ครับเราแค่ ซัดเลี้ยไปเรื่อยๆเดี๋ยวตัวฮิลก็มานาหมดเราก็ชนะเหมือนกัน แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ ตัวงูอยู่ที่ถ้าผมจำชื่อแน่จำชื่อผิดอยู่ดังนั้นผมเลยไม่ได้เรียกชื่อตอนแรก องครักษ์ถูกทิ้งอย่าไปยุ่งกับมัน <laughs> โกเลมสัตว์ร้ายบ้าคลั่งใช่อันนี้สัตว์ร้ายแก้วมาลาที่จะมาตีนายทหารบีฟอนจริงด้วย ตัวนี้นะครับ21ตัวนี้ก็จัดว่า ถ้าลูกครบเถื่อนเหนื่อย คุณอาจจะต้องใช้เทคนิคในการกำจัดลูกมันให้เยอะส่วนตัวเลสจริงโคตรบางบางมาก ปัญหาจะอยู่แค่ตัวเลสกับตัวลูกเลสกับตัวที่เป็นตัวปลาหอก ถ้าเกิดเราโชคดีหน่อยที่ว่าจะได้คนแทงมาเป็นหอกอาจจะเป็นอาชีพอะไรก็ได้ แต่ใช้หอก ลากไปแล้วก็หวดรวมกันได้แล้วก็ตัวลูกก็ต้องเอาคนอื่นมาช่วยจัดการไอ้ตัวที่มันปาหอกมันจะไม่อยู่รวมกับใครมันจะอยู่ห่างมันจะไม่เดินไปโจมตีด้วย เท่านี้คุณก็สามารถแทงมันได้สบายๆโดยการกดยา สัตว์ร้ายแก้วมาลาเหมือนกันแค่มียาก็สบายลูกก็ติดแป๊บเดียวเดี๋ยวลูกก็ตายหมด เดี๋ยวผมก็รออยู่เนาะอย่างว่าเซิร์ฟนี้ผมไม่เหลือของ <laughs> ยังดีเขายังให้ buff มานะ แต่ช่วงนี้เขาแจกของอยู่นะครับถ้าเกิดเราไปหาซานต้าแล้วก็ใส่โค้ด เขาก็จะแจกของช่วยมาอยู่ เหมือนกับตอนนี้จะเป็นเริ่มเป็นช่วงกลางเกมแล้วล่ะ พวก ผู้เล่นที่เป็นผู้เล่นใหม่ไม่ไหวเขาจะหายไปบ้างละดังนั้นก็เหลือผู้เล่นเก่ากับผู้เล่นที่ มีความรู้ระดับหนึ่งละที่ยังอดรนทนกันอยู่ได้ ครับผมตอนนี้เขาก็แจกของอยู่นะครับผมอันนี้มารับที่ซานต้าได้เลยที่กลางเมืองน่าจะมีกูดิโอกูดิน รีออนกีรันน่าจะมีเมืองเกิดผมยังไม่เห็นนะน่าจะมีตามเมืองใหญ่ ใส่โค้ดครับผม002 โอเค ของที่ได้ก็ เยอะอยู่นะ ได้กระสุนวิญญาณมือใหม่มา10,000 อันส่วนเวท5,000กระสุนวิญญาณอัศจรรย์อีก10,000 ส่วนผู้เล่นใหม่ส่วนใหญ่ก็จะขึ้นช้าเพราะว่าของเราไม่ไหวแล้วกระสุนเราก็จะไม่ค่อยมี กระสุนได้จากการทำ quest แต่ว่าผมว่ามันก็ยังน้อยอยู่ดีนะ แต่พอได้ตัวช่วยมาอีกสัก5,000นี่ก็พอ boost มา20ได้บ้าง แต่ของเกรดดีเนี่ยน่าจะไม่มีโอกาสใส่ ถ้าไม่ได้ craft เองแล้วก็น่าจะยากของเกรดดี อาวุธชุดเกรดดี craft ไม่ยากมากครับผม ใช้ของขั้นจัดว่า ไม่ยากไม่เยอะสำหรับชุดนะสำหรับชุดไม่ยากมากก็หาของหาอะไรก็อาจจะใช้อาเจน่าช่วยได้ซื้อของนู่นนี่นั่นมาหรืออาจจะไปตามหาที่ต่างๆได้แต่ถ้าเป็นอาวุธคุณจะเจอปัญหาใหญ่คือคุณจะขาดเหล็กมันจะใช้เหล็กจำนวนเยอะมาก ซึ่งคุณจะสามารถแก้ปัญหานี้ได้ด้วยการใช้ drop spoil ตามที่ที่ drop เหล็กต่างๆได้เป็นตัวเดียวเท่านั้น เหมือนกับมันต้อง fix อะถ้าเกิดคุณอยากจะ craft ของเองอยากหาเงิน คุณต้องเล่น drop ไปทิ้งไว้ตัวหนึ่งแน่นอนจำเป็นมากๆในการสร้างตัวในช่วงที่ไม่มีการปล่อยอาวุธพื้นฐาน ไม่อย่างนั้นคุณก็จะเวลแทบไม่ได้ของ non เกรดใช้ได้ถึง30ไหมใช้ได้ครับ ถ้ามีคนถาม อยู่ดีก็อยู่ดีเหมือนมีคนถามสักงั้น <laughs> ถ้าถามผมนะใช่ non เกรดใช้ได้ถึง30แต่หลัง30ไปก็ไม่ค่อย work หรอก แต่ถ้าเกิดมีเกรดดีก็ใช้เกรดดีดีกว่า ของ non เกรดคือของ non เกรด แล้วกระสุน non เกรดก็ต่างกับเกรดดีไม่เยอะมากแค่40กับ50 10กว่า arena แต่คุณภาพนี่ต่างกันเหลือล้นเหลือเกิน อันนี้ครับเราตะโกนอยู่อันนี้ช่องค้าขายเราอยากคุยกับเขาก็ได้หรือถ้าใครอยากซิปก็กดชื่อเขาอะไรก็ได้ปุ๊บ มันจะเป็นตัวนี้มาให้พอเราคุยพิมพ์จุดหรือพิมพ์อะไรไปเราจะซิปไปหาคนนั้น จะเป็นการซิปคุยกันได้ เพื่อนัดคุยกันว่าจะเจอที่ไหนอะไรยังไงเนี่ยใช่ สำหรับผมก็จะมีช่วงหายอย่างที่เห็นแหละก็จะพายเป็นบ้างเป็นช่วงปกติผมจะพยายามลงคลิปประมาณวันจันทร์อังคารพุธถ้าเกิด late หน่อยวันจันทร์อาจจะไม่ลงอย่างนี้ ตอบเรื่องตอบคอมเมนต์ผมอาจจะ เงียบบ้างต้องขอโทษด้วยเดี๋ยวผมจะมาตอบในวันที่ผมว่างและพร้อม <laughs> เอาแต่ใจดีนะ <laughs> รับดอบเท่านั้นที่เข้าแคน เน้นวอ แคนดอบ จะไปเรียกกันดั้มพร้อมมาเลยไงเนี่ย เตรียมตัวไปแล้วหรือ ดูดับเพื่อนๆหน่อย ดู buff ทำไมไม่เห็น buff ใครเลยไปกันแล้ว <laughs> เอา ยามาโตะนี่ตามมาด้วยเฉย buff support Import โอเคโอ้ ป้อมหน้าลงมาก CP เกลี้ยงเลยเว้ย ถ้าเกิดกด shift ปกติไม่ได้ถ้าเกิดเป็นหัวม่วงต้องกด control ด้วยนะครับ เนาะ อันนี้คือการแย่งเลสนะครับ <laughs> แค่อะไรเนาะ เนื่องจากว่าเลสก็เป็นประโยชน์นะครับผมดังนั้นมันก็ไม่แปลกหรอกที่มีการแย่งกัน แล้วเราก็เปิดหัวม่วงไว้อยู่แล้วด้วยดังนั้นก็ไม่แปลกถ้าเกิดเราเปิดหัวขาวก็อาจจะไม่มีใครยุ่งกับเรามาก อันนี้ก็เป็นการโดนฆ่าเอาสนุก ถ้าเกิดใครเปิดหัวม่วงก็ต้องเตรียมตัวโดนอย่างนี้นะครับ อันนี้น่าจะฆ่ามาฆ่าเอาหาเฉย แต่เขาไม่รู้หรอกว่าใครคลิปไว้ และแน่นอนว่าเผยแพร่แน่นอนครับ <laughs> อาจจะเดินผ่านอาจจะโดนยิงอีกรอบหนึ่งลองดูกัน ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดแต่ถ้าถามว่ารู้จักไหมไม่รู้จักนะ <laughs> L2 ไทย Asia ครับผม เชี่ย ที่จริงที่เกิดติดคนส่องไว้หน่อยตามเมืองแล้วก็น่าจะรู้ได้สองจออีกตัวหนึ่งจอส่อง ว่ามาตอนไหนไปตอนไหน ออกนอกเมืองตอนไหนได้อยู่ อาจจะเวล30แล้วตันๆกัน นี่ หนูยามาโตะเดินซะไกลเลย แต่เลสก็มีไม่กี่ตัวถ้าผมเดาผมยังเดาถูกเลย บีฟอนต์ยังไงตีนี้ก็เอาไม่ไหวก็ต้องมาแรดแมน เดี๋ยวคงมาเจอกันถ้ารู้ยังเดินไม่คนเดินผ่านมันด้วยดังนั้นมันก็น่าจะจำได้แหละ <laughs> อ้าวลุง จอห์นวิก เรียกง่ายๆว่าเราก็โดนตามฆ่าดักฆ่าไว้อยู่ดีอย่างที่บอกครับเราเดาได้อยู่ <laughs> อันนี้คือกองกำลังที่มาปิดเลสนะครับผมเราก็ถ่ายเก็บไว้เป็นหลักฐานซะงั้น <laughs> คงกำลังใช้ความคิดกันต่อไปเย้เย้เย้ Content <laughs> ก็น่าจะไปล่าเลสกันต่อแหละได้ให้เดานะแต่ผมคงไม่ได้ไปด้วยต่อดีกว่า ผมมองแล้วมันก็คงจะหนีไม่พ้นภาพเดิมเท่าไหร่ แล้วผมจำได้ไงว่าหัวขาวมันโดน PK ไม่ได้ อย่างน้อยมันก็ได้แค่แจมเลสมันก็เราจะมันการบังคับให้มันแจมเลสเราอยู่แล้ว เลสแล้วก็ลงเร็วขึ้นเราจะได้ของได้ XP ได้ไม่ครบเท่าไหร่หรอกแต่ว่ามันก็ ไม่ต้องถูกจริงไปขนาดนี้เหมือนกัน ลูกไม่ครบได้หวาน เสียดายของไม่ถึงไม่งั้นผมกินคนเดียวเลยอะ เอาละเอาละ Content พอละ